อีปีก อีปีก
เอ้ยเอ้ย คุณหญิงเย็นคุณหญิงเย็นเจ้าคะคุณหญิงเย็นขึ้นมา
ไม่ต้องเรียกข้าว่าคุณหญิงเย็นแล้ว
โอ้ยถ้างั้นคุณคุณท่านหญิงเย็นเจ้าคะ
ไม่ต้องคุณท่านหญิง
ฮะ ได้เลื่อนขั้นแล้วเหรอเจ้าคะ
เลื่อนลง
ฮะ
เลื่อนลง
จากคุณหญิงเย็นกลับมาเป็น
อีเย็น
ทำไมเจ้าคะ
ไม่ต้องเจ้าข้าหรอก
อะไรกันว่าเองนี่เพิ่งข้ามไปไม่กี่วันเองนะเนี่ย
วันเดียว
พวก organizer ยังเก็บอุปกรณ์งานแต่งเองไม่หมดเลยนะ เองเลิกรักกับท่านเจ้าคุณแล้วเหรอ
ท่านเจ้าคุณอะไปดีแล้ว
ฮะ
แกเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
อะไร
ดวงผู้หญิงกินผัวดวงผู้หญิงกินผัว
ถ้างั้นเองอยู่นี่แป๊บนึงได้ไหม
ทำไม
เดี๋ยวข้าไปตลาดก่อนไปปล่อยข่าว ท่านเจ้าคุณโดนกินเขายังลือเรื่องงานแต่งกับพ่อไม่จบเลยนะมีเรื่องใหม่
ถ้าจะปล่อยข่าวฝากประกาศหาท่านเจ้าคุณคนใหม่ด้วยนะ
ได้เลย
แล้ววันนี้ทาสในเรือนเราเนี่ยเยอะขึ้นเนาะ
ก็ท่านเจ้าคุณนะเขารับทาสมาใหม่จนข้าจะไม่มีที่นอนอยู่แล้ว
Oh my gosh
เอ็งเป็นอะไร
Oh my god
พูดอะไรแปลกๆชอบกลฝีดาษเองกำเริบเหรอ
ไม่ใช่อาการกำหนัดค่ะกำเริบอีปิกอีปิก
อีซอย
เอออีสร้อย
อะไร
ดูดูนั่นทาสใหม่แน่ๆเลย
อ๋อ
อุ้ย
นั่นมันไอ้จ้อย
ไอ้จ้อยหรือเอ็งรู้จักหรือ
ข้ารู้จักทาสทุกคนในเรือนนี้
โอ้ย
อะไรของเอง
งูกัด
เฮ้ยตรงไหนมาข้าช่วย
ไม่ต้องช่วยเองไม่ต้องช่วยไม่ใช่หน้าที่ของเอง โอ้ยโอ้ย
อีเย็นเองเป็น
อย่า ไปตามไอ้จ้อยมา
ไอ้จ้อย
โอ้ย
ไอ้จ้อยอีเย็นโดนงูกัด
ตรงไหนวะ
มาเร็วไปสิเอ็งไปเลยจ้อยตรงนี้
โอ้ยโอ้ย
เจ้าโดนกัดตรงไหน
ข้าโดนกัดตรงนี้
เดี๋ยวข้าดูดให้
มันต้องดูดด้วย
ใช่
แป๊บนึงนะเงินพิษมันลามขึ้นมาตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวข้าดูดให้
จอยข้าดูดไม่เท่าไหร่ ขามันไปโดนงู งูดีมาก งูดีมากพี่แม่ม งูมันโดนจริงๆ แป๊บนึงนะดุดแม่อิน แป๊บจอยพิษมาอยู่ที่ริมฝีปากโอ๊ยปากข้าชาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวข้าดูดให้
จอยจอยจอย ข้าหายแล้ว เอ็งโดนพิษงู จอย
ฮะไอ้จ้อยโดนงูกัด
พิษเข้าสู่ไอ้จอยต้อง
ข้าโดนตอนไหน
โอ้ยข้าดูดข้าดูด
ข้าดูดขอข้าดูด
ข้าดูดข้าดูดเป็น
ข้าดูดเลย
พวกเอ็งลบไปให้หมดก่อนข้าเป็นหมองูงูกัดข้าแล้วข้ามีเซรั่มหรือเซรุ่มเซรุ่มหรือเซรั่ม
เซรุ่ม
ข้า ข้า ข้ามีข้ามีเซรุ่มแล้วจ้อยลุกขึ้นไอ้จ้อยโดนงูกัดโอ้ยจ้อยไอ้จ้อยไปไปลงหมอกันไปลงหมอกัน
พ่อจะพาพวกเราไปไหนไม่ไป
อุ้ยไม่ไป
ไปไหนพ่อฉันไม่ไป อุ้ยฉันไม่ไปพ่ออย่าบังคับ
พี่ว่าไปเถอะข้างในนั้นน่ะอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ลองเปิดใจดู
ไม่ไปดีกว่ากลัว
คุกเข่าสิ
คุกข้าวคุกอะไรอะคะ
คุกเข่า
คุกนานไหมจ๊ะถ้าอ้วนนั่งนานไม่ได้
เออเอ็งก็ยืนไป
นั่งจากกระตมาดได้ไหมเจ้าคะ
เอาที่เอ็งสบายใจเลยเอาสบายสบายวันนี้มาหาข้าด้วยเรื่องอันใดหรือไอ้ทองดี
โอ้ขัดสมาธิ
เออเออเอ๊ะ
อะ อีไก่มึงแปลสิ เอ็งจะเอาลูกมาเป็นทาส ใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงแปลถูกหรือเปล่าวะ ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ข้าได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ บอกเขา
แล้วทำไมไม่ถามเราล่ะจ๊ะ
แล้วชื่อเรียงเสียงไร
ข้าชื่อทองหยิบเจ้าค่ะ
ข้าชื่อทองหยอดเจ้าค่ะเราสองคนเป็นพี่น้องกัน
เราสองคนเป็นพี่น้องกัน
อืมทองหยิบทองหยอดชื่อเองนี่นะไม่น่าจะเป็นทาสนะชื่อเองเนี่ยมันดูน่าจะเป็นคุณหญิงนะ ไหนพวกเองสองคนลองบอกมาซิว่าพวกเองทำอะไรได้บ้าง
ข้าเนี่ยเป็นนักแสดงละครนอกเจ้าค่ะ
อืม
ส่วนข้าเป็นนักแสดงละครในเจ้าค่ะ
เอ๊ะละครในมันมีแต่ผู้ชายไม่ใช่หรือเอง
เอ้าพวกเราก็เป็นผู้ชายอุ๊ย
ผู้ผู้หญิงค่ะคุณหญิงไม่เคยเข้าดูละครในหรือเปล่าคะ
เอ้ย ใช่
จะตบปากข้าไม่ใช่คุณหญิง ข้าเป็นหัวหน้าทาสเรียกให้มันถูกถูก
แล้วสั่งนู้นสั่งนี่
อืม
อื ม
ข้าก็ว่าแปลกๆไม่มีอะไรทำเหรอยะ
ทาสเรื่องนี้มันว่าแล้วไง
เอ็งมาใหม่นี่นะให้ความเคารพกับคนที่เขาอยู่มานานแล้วด้วยนะข้านี่ไม่ใช่บ่าวธรรมดาเพราะข้าเป็นหัวหน้าบ่าวเอ็งรู้จักกันไหม
ข้าไม่เชื่อ
ข้าก็ไม่เชื่อพวกข้าเนี่ยเป็นนักรีวิวแห่งพระนคร
ใช่เจ้าค่ะ
หืมรีวิวอะไร
ก็รีวิวอาหารไงคะ
อาหารของดำอาหารของขาวข้ารีวิวมาหมดแล้ว
ใช่จ้ะบึ้งข้าก็ชอบกินนะจ๊ะ
บึ้ง
บึ้ง
บึ้งมันเป็นยังไงวะ
เอ้าท่านไม่รู้จักบึ้งหรอ
โอ้โห โถเรียกกันไม่ถูกเขาเรียกบุ้ง
บึ้งก็คือบึ้ง
บึ้งก็คือบึ้งจ้ะ
บุ้งก็คือบึ้ง
ค่ะ
บึ้งก็คือบุ้งไง
โอ๊ยข้าไม่เอาแล้วท่านพ่อ
ว่ายังไงทองดี ลูกมันไม่อยากอยู่ น่ารัก หล่อจัง อีไก่มึงหมายถึงลูกมันหรือพ่อมันวะ อ้าวเอ็งจะเอากี่อัดกี่เฟือง สองอัดได้เลยข้าซื้อนางทองหยิบทองหยอดตามมา เน่พวกเอง ข้ามีเด็กหน้าใหม่มาฝากให้พวกเองฝึกงานข้าฝากด้วยนะ แหมไอ้จ้อยตั้งแต่โดนงูกัดแล้วมึงก็เปลี่ยนไปเลยนะอืม
สวัสดีจ้าคุณหญิงท่านเจ้าคุณ
ใครท่านเจ้าคุณ
ท่านนี้เจ้าคะ
ท่านเจ้าท่านไงเจ้าคะ
ข้าท่านเจ้าคุณหรือ
ท่านที่
ใช่จ้ะ
ตัดรองทรงที่ยืนอยู่นั่นนะคะ
ท่านเหมือนผู้ชายเลย
ไอ้จ้อย มันว่าข้าเป็นท่านเจ้าคุณ
ฉันไม่ใช่คุณหญิง
อ้าว
นี่ก็ไม่ใช่ท่านเจ้าคุณ
อ้าว
แต่ไอ้นี่เป็นเจ้าที่เจ้าค่ะ
ข้าไม่ใช่เจ้าที่ข้ามีผัวแล้ว
ข้าไม่เชื่อ
พิสูจน์สิคะ
ข้ารอฉากนี้มานานแล้ว เล่นได้เต็มที่เลย
เอาให้คุ้มเลยนะ
โอ๊ยพวกเองเป็นทาสใหม่หรือ
ใช่จ้ะ
ใช่จ้ะ
มาจากแห่งหนตำบลใด
ข้ามาจากจีนแล้วพี่ที่เป็นบุรุษมาจากประเทศอะไรล่ะจ๊ะทำไมชอบแต่งกายเป็นผู้หญิง
อีเปรต
ข้าไม่ได้ชื่อเปรต
แล้วท่านปุโรหิตล่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ท่านเหมือนพราหมณ์เลยนะจ๊ะ
ข้าชื่อเย็น
ข้าชื่อสร้อยเจ้าค่ะ
อันนี้ผัวข้า
สมัยนั้นเขานิยมเล่นของกันเหรอจ๊ะคะ
อีสองคนนี้ก็มัวแต่ชมนกชมไม้โดอีปาต้องโก
เป็นผู้ชายกับผู้กับผู้หญิงดีๆสิเจ้าค่ะ
อีปาต้องโก
ค่ะ
พวกเองสองคนเนี่ยมาอยู่ในเรือนเนี่ยเดี๋ยวข้าจะสอนวิธีการดูแลเรือนหลังนี้อีปิก
ชื่ออะไรกันแน่
อีสร้อยข้าจะให้พวกเองทำงานบนเรือนแห่งนี้วิธีการกวาดง่ายๆไหนลองกวาดสิ ไม่ใช่กวาดที่นี่มันต้องมีจังหวะ โปะเทงโปะเทงโปะเทงโปะโปะเทงโปะเทงโปะเทงเทง
ช่วงใบมาเยอะๆดีกว่ากันกี่วัน อยากรู้แบบมีพักเที่ยงมีอะไรไหมมีเบรกไหม
สามสี่โปะเทงโปะเทงโปะเทงโปะโปะโปะแป๊บนึงนะหัวขาแตก เล่นไปแล้วเนาะเล่นไปแล้วตอนที่แล้ว
ค่ะขอโทษเองค่ะขอโทษเอง
อ้าวเอาใหม่
สมัยนี้เขามียาเบาหวานยาอะไร
มียาหอมไหมเจ้าคะ
เขามียาความดันยาหอบอะไร
อ่ะไม่เป็นไรพวกแกทำได้ข้าเชื่อ
อ่ะ อ่ะโอเค
โปะเทงโปะเทงโปะเทงโปะโปะเทงโปะอีกทีหนึ่งห้า
ถ้าร้องไม่แม่นไม่ต้องร้องกระโดดไหลแล้วให้เขาร้อง
ช่วยเขาไง
เขาแม่นกว่า
โปะเทงโปะเทง
พวกเองข้าถามคำหนึ่ง
โปะเทงโปะเทงโปะเทงโปะโปะเทงโปะเทงโปะเทงเทงอีไก่โปะเทงโปะเทงโปะเทงโปะโปะ
อีไก่ ปีนี้มึงจะกวาดกันเสร็จไหม
เขาไม่ได้กวาดกันเป็นปีหรือ
กวาดกันเป็นปีน่ะเขากวาดกันทั้งโลก
แม่นายเล่นมุกอะไร
ไม่รู้เอ็งส่งอะไรมาเหรอวะ